สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับอ่าบ่าวกอล์ฟ พาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ้งนะครับ อ่าไร่ข้าวโพดนะครับวันนี้ก็กำลังเกี่ยวนะครับอ่า ครบอ่าตามอายุของข้าวโพดนะครับ ร้อยกว่ามือเนาะพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ได้โอกาส อ่านัดรถเกี่ยวเพิ่นพอดีรถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวให้แล้วครับ พอดีอ่าผมก็เพิ่งเลิกงานนะครับ อ่าเพิ่งได้มาเบิ่ง อ่ารถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวถ่านะครับอ่าโทรประสานกันเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเบิ่งครับพื้นที่ตรงนี้ก็หกไร่นะครับ อ่าหกไร่นะครับ ไปเบิ่งครับว่าข้าวโพดของบ่าวก๊อฟที่ได้จักบาทเนาะ ก็เป็นพันธุ์อ่าไพโอเนียนะครับอ่าเจ็ดแปดเนาะพี่น้อง ไพโอเนียเจ็ดแปดครับ เกี่ยวตรงนี้ก็เกี่ยวไปแล้วครับ อ่าเกี่ยวไปแล้วประมาณสามไร่ นะครับสองไร่กว่าๆเพราะว่าสามไร่ดอกครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่ด้านหลังผมครับเอาไปเบิ่งครับ นี่ก็เกี่ยวไปแล้วครับ ท่านผู้ชม ก็คือแปลงนี้ก็แปลงนี้ว่า ลงคลิปเห็นที่แล้วนะครับว่า อ่าหยอดข้าวโพดนะครับ หยอดข้าวโพดแล้วก็ฉีดยาฉีดยาคุ้มเนาะ แปลงนี้แหละครับอ่าตอนนี้ก็ได้เวลาเกี่ยวแล้วนะครับ อ่าครบตามอายุของข้าวโพดเนาะ อ่าส่วนแปลงนี้ก็จะยาวครับยาวไปพูดนะครับยาวไปพูดนะครับ ฝนตกครับฝนตกดูแต่จะมีบางหม่องครับที่ตกกระโหลกเนี่ยเนาะ ตกกระโหลกก็คือน้ำน้ำแซ่ครับ ครับฝั่งนี้ก็ เกี่ยวไปแล้วก็จะได้อ่าอุ้มหนึ่งเนาะใส่รถแล้ว ในอุ้มหนึ่งครับ อ่าข้าวโพด พันเจ็ดแปดเนาะไพโอเนียนะครับ ก็เป็นฝักดีอยู่นะครับ อ่าตรงใดอ่าปุ๋ยถึงเนาะ ฉีดยา แปลง แปลงนี้นะครับผมฉีดยานอน ฉีดยานอนอยู่ สามเทื่อนะครับฉีดยานอนสามเทื่อ อ่าใส่ปุ๋ยตอนรองพื้นเทื่อนึงนะครับแล้วก็ พอใส่ปุ๋ยตอนรองพื้นเทื่อนึงแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยก็ ใส่แต่รองพื้นแค่เดียวนะครับ แล้วนอกนั้นก็ อ่าฉีดยาคุมหญ้านะครับ แล้วก็ จะจะมี อ่าใส่ปุ๋ยทางใบนะครับใส่ปุ๋ยทางใบอยู่ อ่าผสมกับกับยาฉีดหนอนไปเลยนะครับ แปลงเนี่ยครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ผสมกับกับยาฉีดหนอนนะครับยายายาทางใบนะครับ มันก็ยังไม่ได้แห้งดีนะครับ พี่น้อง ข้าวโพดว่าได้แห้งดีเท่าไหร่ ครับนี่ข้าวโพดอ่าฟังนี่ครับสองไร่กว่า ได้อุ่มอุ่มหนึ่งนะครับ ได้อุ่มหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็บ้าวก็กำลังย่างหา อ่าฝักที่มันร่วงเนาะ ฝักที่มันร่วงอ่าตามรถเกี่ยว อ่าเสียดายมัน อ่าฝักที่มันร่วงนะครับ เขาก็เอาเก็บไว้นะครับ ไปอ่าตากแดดแล้วก็ เอาไปแกะเมล็ดนะครับแล้วก็ไว้ขายต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้กำลังเทนะครับอุ้มหนึ่ง อ่าก็ยังเหลืออีกครับเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ อ่า เราติดตามเบิ้งครับว่าเอาไปขายแล้ว อ่าตอนนี้ก็ หกโมงแรงแล้วนะครับ อ่าเพิ่นน่าจะไปขาย อ่าไปขายมื้อเช้านะครับเดี๋ยวมื้อเช้า มื้อเช้านะครับ เพิ่นเอาบินมาให้เราจะจะเบิ้งว่าได้ได้ยักบาทนะครับ เราจะ อ่ารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับ ได้ยักบาท